สวัสดีครับ วันนี้นะครับเฮียแฮกจะมา แนะนำนะครับ วิธีการ เปลี่ยนเกียร์หรือ change เกียร์ รถ ปาเจโร่ สปอร์ต นะครับ ปาเจโร่ สปอร์ต เนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพื่อการขับรถเนี่ยจะได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราเล่นกับเกียร์นะครับ เกียร์ของรถยนต์ปาเจโร่เนี่ยนะครับ มันจะมีมันจะสำหรับ การที่จะแซงหรือขึ้นเขา นะครับ การแซงหรือขึ้นเขา หรือเวลาจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยฮะมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ที่ปุ่มเกียร์ตรงนี้นะครับ กับปุ่ม paddle shift นี่นะครับ ลบกับบวกเนี่ยนะฮะ paddle shift นะครับ ทีนี้หลักการหรือวิธีการที่เราจะแซงนะครับ ตอนที่เราจะแซงเวลาขับไปที่ถนนสวนเลนนะครับ สวนทางนะครับ เกียร์นี่นะครับ เกียร์ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าจะแซงนะครับ อันดับแรกเนี่ย หรือกรณีจะขึ้นเขาก็แล้วแต่นะครับ เขาสูงหรือลงเขา หลักการขึ้นเขาลงเขานะฮะ ให้เรานะครับ จับเกียร์นะครับ จับเกียร์ตรงนี้นะครับ ผลักมา ผลักเกียร์ไปทางซ้ายนะครับ นี่นะครับ ผลักไปด้านซ้ายนี่นะฮะ ผลักไปด้านซ้าย จะสังเกตตรงที่หน้าปัดนะครับ เกียร์จะเป็นจะมีเลขเกียร์บอกนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะไปปรับที่ paddle shift นะครับ ถ้าสมมุติจะเร่งแซงนะครับ ถ้าเกียร์มันรอบมันไม่ได้นะครับ เราก็ไปปรับ เลือกคลิกที่ตัว paddle shift ตรงนี้นะครับ เพื่อลดเกียร์ลงนะครับ ให้เหลือ เจ็ดนะครับ สมมุตินะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเกียร์เจ็ดนะครับ มันก็จะเร่งแล้วเราก็ทำการ kick down นะครับ kick down นั่นหมายถึงว่าเราเหยียบ เหยียบตัวคันเร่งนะครับ แล้วก็ เพิ่มอัตราเร่งของรถให้มันแรงขึ้นนะครับ พอหลังจากที่เราแซงเสร็จนะครับ เราก็จะตบ รถเข้าที่เลนซ้ายนะครับ เราก็มาปรับเกียร์ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็ขยับเกียร์มันมาฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ เกียร์มันก็จะเปลี่ยนเป็นเป็น D นะครับ เป็นเกียร์ D นี่นะฮะ หลักการหลักการนี่มันเป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคของการใช้เกียร์ของรถยนต์รุ่นปาเจโร่นะครับ ซึ่ง มันมันขับสนุกนะครับ เวลาเราเร่งแซงแล้วก็มันเชื่อมั่นมันปลอดภัยนะครับ เชื่อใจได้นะครับ เวลาเร่งแซง ว่ารอบจะไม่ตกนะครับ เราสามารถที่จะทำรอบได้รอบได้นะครับ แต่ว่ากรณีบางทีถ้าเกิดเราไม่ไม่ change เกียร์หรือไม่เปลี่ยนเกียร์นะฮะ เราก็ทำการ kick down นะครับ kick down ที่คันเร่งเหยียบด้วยเกียร์ D ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันบางทีมันไม่ได้ดั่งใจนะฮะ รอบเกียร์มันกลับมันมันทำรอบไม่ได้ดั่งใจ เราก็ทำการปัดเกียร์ตรงนี้นะครับ ปัดเกียร์นะครับ เวลาขึ้นเขาเนี่ยไปที่ฝั่งซ้าย เกียร์เนี่ยมันจะฉลาดนะครับ เกียร์มันมีความฉลาดในตัวของมันนะครับ เวลาเราปรับไปด้านซ้ายเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเกียร์ที่หน้าปัดให้เราอัตโนมัตินะครับ ปรับไปด้านซ้ายเสร็จ ถ้าเกียร์เกียร์ที่มันยังค้างอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้ดั่งใจ เราก็ทำการ ปรับลดเกียร์ที่ paddle shift เนี่ยนะฮะ ว่าลดหรือบวกเพิ่มที่ paddle shift ไม่ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วพอเราได้เกียร์ รอบได้ตามใจเราแล้วเนี่ย เราก็ปรับเกียร์ตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นมาอยู่ฝั่งขวาเป็นเกียร์ D ตามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ท่านที่ใช้รถยนต์ Pajero Sport อยู่นะครับ หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ เราก็ต้องเรียนเรียนรู้วิธีการขับวิธีการใช้เกียร์นะครับ ให้ให้ถูกต้องนะครับ มันก็จะทำให้การขับรถของเรานะครับ มีความสนุก มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการ แนะนำในครั้งนี้นะฮะเฮียแฮกไม่แนะนำไม่แนะนำทุกท่าน ให้ใช้โทรศัพท์ไปด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเฮียแฮกขับรถคนเดียวนะครับ ก็เลยถือโทรศัพท์เพื่อที่จะทำคลิปแนะนำไปด้วย แต่ว่าไม่ได้ขับเร็วนะครับ ก็ขับไปช้าๆนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการให้ท่านด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์หรือ change เกียร์นะครับของรถยนต์รุ่น Pajero Sport นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นเทคนิคที่เราใช้กันอยู่หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ก็จะทำให้เราขับรถด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เวลาเร่งแซงหรือเวลาขึ้นเขานะครับ แล้วก็เวลาใช้เกียร์ต่ำลงเขานะครับ ก็หลักการอันดับแรกอย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ paddle shift นะครับ เราก็จะทำการผลักเกียร์ไปฝั่งไปด้านซ้ายก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เลขเกียร์มันเปลี่ยนที่หน้าปัด จากนั้นเราก็ทำการปรับที่ paddle shift paddle shift นะครับโทษทีนะครับ paddle shift ได้นะครับ ตามใจชอบเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เฮียแฮกก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถฝากไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ